มาในแบบฝึกหัดข้อที่ 3 นะครับ มีเด็ก 6 คนนั่งล้อมวงโต๊ะหกเหลี่ยม โดยมีข้อมูลดังต่อนี้ โดยมีข้อมูลดังนี้ แล้วก็เติมชื่อลงในช่องว่าง ว่าใครนั่งตำแหน่งใดบ้างนะครับ โดยข้อมูลจะมีเมษา นั่งข้างขวาของอิงฟ้าเป็นหนึ่งคนมาพิจารณาข้อมูลตรงนี้นะครับ เมษานั่งข้างขวาของอิงฟ้าแต่เว้นไว้หนึ่งคน คือเราไม่รู้เลยนะครับ เราไม่รู้จริงๆสองนะพราวนั่งประจันหน้ากับข้าวหอม นั่งประจันหน้าคือน่าจะ นั่งตรงข้ามกันนะครับ คือเห็นหน้ากันนะแต่เราก็ไม่รู้อยู่ดีนะครับสามว่านนั่งด้านซ้ายของมุกแต่เว้นไว้หนึ่งคน อันนี้เราก็ไม่รู้นะครับสี่มุกไม่ได้นั่งข้างข้าวหอม เราก็ไม่รู้เลยนะครับ ว่ามุกนั่งตรงไหนนะ แต่ห้านะครับ เมษานั่งหัวโต๊ะนะ คือเรารู้ได้ทันทีเลยว่าตัวเนี้ย คือเมษานะครับ เดี๋ยวผมแทงเป็นตัว M ตัว M เมษานะ นะครับ นี่เราออกไป เมษานั่งหัวโต๊ะ ทีนี้มากลับมาข้อมูลที่1นะครับ เมษานั่งข้างขวาของอิงฟ้าแต่เว้นไว้หนึ่งคน ข้างขวานะครับคืออะไรนะ ฝั่งนี้คือคนนะครับ เนี่ยมันนั่งมานะอย่างนี้นะ เนี่ยคนนะครับ คน ข้างขวานะครับ คือฝั่งนี้นะ ขวานะครับแทนเป็นตัว R นะครับ right นะ เนี่ยขวานะครับ ฝั่งนี้ซ้ายนะครับ แทนเป็น left นะ ซ้ายนะ เนี่ยเวลาคนนั่งหันหลังนะครับ ขวาซ้ายนะครับ เมษานั่งข้างขวาของอิงฟ้าตัวเป็นหนึ่งคนหมายความว่า อิงฟ้านะครับ อยู่ทางซ้ายของเมษานะครับ ซึ่งก็คือ อิงฟ้านะครับ จะนั่งอยู่ตรงนี้นะเนี่ย อิงฟ้าตรงนี้นะครับ นี่นะ ในโจทย์คือเมษานั่งข้างขวาของอิงฟ้า แต่เว้นไว้หนึ่งคน นะครับ ซึ่งตรงเนี้ยนะฮะ คือมือขวาของ คือข้างขวาของอิงฟ้านะครับ เนี่ยแล้วก็เว้นไว้หนึ่งคน ก็เป็นเมษานะครับ ดังนั้นตรงเนี้ย จะเป็นอิงฟ้านะครับ แทนเป็นอะไร I F <laughs> I F นะครับ อิงฟ้านะครับ นี่ก็ตัดข้อมูลนี้ทิ้งไป นะครับ มาดูข้อมูลที่2นะครับ พราวนั่งประจันหน้ากับข้าวหอมนะ นั่งประจันหน้าคือนั่งแบบเห็นหน้ากันนะครับ คือนั่งตรงข้ามกันอะ ดังนั้นนะครับ มาดูที่โต๊ะนะ ตรงเนี้ยนะเมษานั่งแล้วนะครับ ตรงฝั่งตรงข้ามก็คือ ไม่ได้แล้วนะครับ เพราะว่าต้องชนหน้ากันนะ ส่วนฝั่งนี้ก็คือ อิงฟ้านั่งไปแล้วนะครับ เนี่ยตรงข้ามอิงฟ้าก็จะเป็นใครไม่รู้นะ ก็คือจะเหลือ2โต๊ะนี้นะครับ2โต๊ะนี้แหละนะครับ แต่เราไม่รู้ว่าข้างไหนไง นะ ก็ดอกจันไว้ก่อนครับ ก็คือเขานั่งโต๊ะตรงนี้แหละ นะ ไม่พาวก็อิงฟ้านะครับ เนี่ยที่จะต้องนั่งตรงนี้นะครับ ต่อไปว่านนั่งด้านซ้ายของมุก แต่เว้นไว้1คน ทีนี้นะครับ กลับมาดู โต๊ะก่อนดีกว่า โต๊ะเนี่ยมันจะเหลือแค่2ที่นะครับ2ที่เท่านั้นนะ เพราะว่า ไอ้ฝั่งเก้าอี้ตัวเนี้ยนะกับฝั่งเนี้ย เป็นของพาวกับข้าวหอมไปแล้วนะครับเพราะว่า เขาต้องนั่งยันหน้ากันใช่ไหมนะครับ เนี่ย ก็จะเหลือแค่2โต๊ะนี้นะครับ2เก้าอี้นี้นะ ซึ่ง ว่านนั่งด้านซ้ายของมุกแต่ไม่เป็น1คนนะครับ ด้านซ้ายของมุก สมมุติว่าอันนี้คือมุกนะโต๊ะนี้คือมุกก่อน สมมุตินะ นี่คือมุกนะครับ ด้านซ้ายของมุกคือฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้นะ ด้านซ้ายของมุกคือฝั่งนี้ แล้วว่านนั่งด้านซ้ายของมุกแต่ไม่หนึ่งคนนะครับ ก็คือว่านต้องนั่งตรงไหนครับ ด้านซ้ายของมุกก็คือฝั่งนี้นะเว้นไว้หนึ่งคน ก็คือหัวโต๊ะตรงนี้เว้นไว้ และตรงนี้ต้องเป็นว่านนะครับ ซึ่ง ตรงเนี้ย ไม่พราวก็ข้าวหอมนะครับ ดังนั้นอ่ะ ตรงนี้คือไม่ใช่มุกแล้วนะ แล้วถ้าเป็นตรงนี้ล่ะ ถ้าตรงนี้เป็นมุกล่ะ ตรงนี้เป็นมุกนะ ด้านซ้ายของมุกก็คือฝั่งไหนครับ คือฝั่งนี้นะเนี่ย ตรงเนี้ยจะเป็นด้านซ้ายนะครับเนี่ย ถ้าหน้าฝั่งจากฝั่งนี้นะ ดังนั้นนะครับ เว้นไว้หนึ่งคนและเป็นว่านนะครับ ซึ่งคือโต๊ะนี้นะครับ ต้องเป็นว่านนะครับ ทีนี้เราก็รู้แล้วนะครับ ว่าว่านนะครับ แต่เป็นอะไร W นะครับ ว่านนะครับ ส่วนมุกแทนเป็น อะไร M เมษาแทนเป็น MS นะ MS เมษา นะครับ ทีนี้นะครับ ตรงนี้เป็นว่าน ตรงนี้เป็นมุกนะครับ ก็ตัดทิ้งไปเลยนะครับ ข้อนี้ นะ เสร็จแล้วนะครับ ข้อมูลข้อ4 มุกไม่ได้นั่งข้างข้าวหอม นะครับ มุกนั่งอยู่ตรงนี้นะครับ ไม่ได้นั่งข้างข้าวหอม ซึ่งแปลว่าข้าวหอมต้องนั่งอยู่ตรงนี้แน่นอนนะครับ ตรงนี้ก็เป็น KH นะฮะ ข้าวหอม แล้วก็ตรงนี้ก็ต้องเป็นแพรว ต้องเป็นพราว พราว เป็น PR พราว ก็ตัดข้อมูลทิ้งไปนะครับ สรุปก็คือ เมษานะครับ จะนั่งอยู่หัวโต๊ะ ซึ่งตรงนี้นะครับ ก็คือเมษานั่นเอง นะครับ ต่อมานะฮะ เดี๋ยวเขียนเป็นลำดับแล้วกันนะครับลำดับที่1ลำดับที่1นะครับนี่ตรงนี้นะ คือเมษา นะครับ ลำดับที่2นะครับตรงนี้ คือข้าวหอม นะครับ ลำดับที่3ตรงนี้คืออิงฟ้า นะครับลำดับที่4คือมุก5คือพราว และ6ตรงนี้นะครับคือว่าน นั่นเอง ครับ